สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft Remaster กันอีกครั้งหนึ่งนะ ในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Polyploid เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะฮะ อ่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชันก่อนยังไงนะครับ ที่แน่ๆนะฮะ วันนี้เราอยู่กับคุณอะไรก็ไม่รู้นะ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะอ่าเล่นเป็น Zerg สีเหลืองนะครับผม อยู่ฝั่งขวาล่างนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณ Gold นะฮะตั้งชื่อว่า Gold แต่เล่นเป็นสีส้มนะฮะอ่า Protoss สีส้มอยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับผมอ่าซึ่ง เราก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะ Protoss ปะทะ Zerg นะฮะ ช่วงนี้ก็จะได้เจอบ่อยอยู่นะ อืม นะครับ ดูภาคสองกันมาอย่างยาวนาน มาดูภาคแรกกันบ้างนะอืมซึ่ง core mechanic หรือว่าระบบเกมหลักมันก็จะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะอืมแต่ว่าที่แน่ๆคือ เขาเรียกว่าอะไรอะภาคแรกเนี่ยด้วยความที่ เป็นเกมในยุคสมัยก่อนนู่นเลยนะ เพราะฉะนั้นระบบความช่วยเหลือนู่นนั่นนี่มันจะยังไม่เท่ากับภาคสองนะ อืมเอาง่ายคือถ้าคุณมาเล่นภาคแรกอะคุณจะได้ กดคลิกกดคีย์บอร์ดเนี่ยเยอะกว่าภาคสองแน่นอนนะอืม อย่างปุ่ม All Army Hotkey อย่างงี้ไม่มีนะอืมแล้วก็เลือก unit ได้แค่ทีละสิบสองตัวนะครับ อ่า คือคุณลากกรอบคุณลากอย่างเงี้ย unit มีกี่ตัวก็ช่างนะตัวเกมมันจะจัดให้คุณ อ่าควบคุมได้แค่สิบสองตัวนะอืมซึ่งถ้าเป็นเกมภาคสองนี่คือคุณคุมกี่ตัวก็ได้นะ อ่าตาม supply ของคุณนะ <laughs> อ่ะ Spawning Pool ฝั่งสีเหลืองกำลังมานะฮะกำลังมานะครับผมแล้วตรงนี้อะไรนี่คาคารูนะฮะ เป็น creator นะฮะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีส้มขึ้นมา scout ตรงนี้ไม่เจอนะฝั่งสีเหลืองก็กำลังจะขึ้นมา scout ก็ไม่เจอเช่นกันนะฮะ อืมแล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มก็ไหลลงมานะครับผมจังหวะนี้จะเอกันนะฮะ Probe กับ Overlord นะฮะตรงนี้ Overlord ฝั่งสีเหลืองเห็นแล้วสีเหลืองอาจจะคิดว่าเอ้ยสีส้มน่าจะ spawn อยู่ฝั่งนี้ละมั้งนะฮะ อ่าแต่ที่แน่ๆนะฝั่งสีเหลืองเขาก็ส่งโดรนออกมาด้วยเช่นกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าไป scout หรือเปล่า หรือว่าแค่จะเอามา เอ่อ ขยายฐานคิดว่าน่าจะ scout แหละอืมแต่พอเห็นแค่นี้ก็ รู้แล้วนะว่าฝั่งสีส้มไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ลงมาตรงนี้เขามาทำอะไรอ่ะสีเหลืองเขาทำอะไรคุณจะเปิด map ขนาดนี้เลยเหรอเปิด map แบบเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับมาณจุดนี้อย่าบอกนะจะลง base สามตรงนี้ อ่าแล้ว base สองก็มาลงตรงนี้นะกำลังสร้างอยู่นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะ โอเคฝั่งสี ฝั่งสีเหลืองฝั่งเออทุยฝั่งสีส้มอ่าเปิด gateway มาแล้วเรียบร้อยนะกดเป็น Zealot นำมาก่อนหนึ่งคนนะ อืมในขณะที่ฝั่งสีเหลืองเนี่ยตอนนี้ขึ้น Zergling ไปแล้วเรียบร้อยนะโอ้เป็น base สามจริงๆด้วยนะ Zerg Hatchery นะฮะ อ่า <coughs> โอเค ตรงนี้ว่าไงครับ อ้าว มาจ้าเอ๋กันฮะ Zergling ไล่แทะ probe นะฮะจังหวะนี้ อืม น่าจะไม่ได้นะ ดูทรงแล้ว อ่ะ ฝั่งสีเหลือง ในขณะเดียวกันนะครับ มี Zergling สองตัวเดินทางมาถึงฐานฝั่งสีส้มแล้วนะ อืม ตรงนี้มาเจอตัวเก็บแร่ขัดขวางทำ body block ไม่ให้ลงไปนะ เรียบร้อยครับ แล้วจังหวะนี้มี pylon ลงมาอีกอันนึง โอเค ลง base สองแล้วมีอะไรกันบ้างไหมเนี่ยฝั่งสีส้ม ไม่มีเพราะว่าส่ง Zealot เดินออกมานะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วอย่างนี้ก็เสียตัวเก็บแร่สิครับ อ่ะ Zergling ตายไปหนึ่งนะ อืม Zergling เนี่ยมันเป็น unit ที่เปราะบางนะ คุณสามารถเอาคนงานมาโจมตีมันก็ได้นะ มาฆ่ามันก็ได้นะ อืม แล้วตอนนี้ก็ มีเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะ อย่างดังเลยนะ ขออภัยด้วยนะ ถ้ามันเข้าไมค์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเข้าแน่ๆแหละ โอเค ฝั่งสีส้มเดินมา scout นะ มาจ้าเอ base สามพอดีนะครับ ส่ง ส่ง Zergling เข้ามาคุ้มกันกี่ตัวในห้าตัว จะได้ไหมครับ จังหวะนี้ที่แน่ๆนะ Hatchery ไม่น่าจะพังแน่นอนนะ อ่า ส่วน base สองก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้กดเป็นโดรนมานะ อ่า แล้วฝั่งสีส้มว่าไงครับ base สองกำลังจะเสร็จนะฮะ ฝั่งสีส้มสร้าง Forge ก่อนนะครับ อืม สร้าง Forge เพื่อที่จะอัปเกรดแล้วก็เปิด tech ไปหาป้อมปืนนะ โอ้โห เลือดพุ่ง ไหนเขาดู skin classic สิอ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า ภาพจาก StarCraft เวอร์ชันดั้งเดิมนะ อ่า นี่ก็จะเป็นภาพแบบ remaster นะ เลือดนี่ก็จะดูน่ากลัวขึ้นไปอีกนะฮะ อืม ตรงนี้ว่าไงครับ Zealot สองตัวเอาจนมุมนะฮะ อือหือ ตรงนี้ โอเค Zealot คนนี้ไม่ตายนะครับ เลือดเหลือแปด โอ้โห จังหวะนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเหลืองอ่ะกด เดี๋ยวนะ กดอะไรมา กด Zergling นะฮะ โอ้โห อ่ะแล้วในขณะเดียวกันมี Zealot มาเพิ่มอีกสองคนนะฮะ มี probe มาด้วยนะครับ คุณจะเอามาทำอะไรครับ คุณจะมากางป้อมนะ เอามาสร้างป้อมปืนนะครับ แต่ที่แน่ตรงนี้ Hydralisk Den มาแล้วนะฮะ ฝั่งสีเหลืองกำลังจะขึ้น tech Hydra นะฮะ อ่า research เพิ่ม speed ให้กับ Hydra ด้วยนะ โอเค แล้วตรงนี้ยังไงครับ Overlord ลอยลำอยู่นะ ฝั่งสีส้มตอนนี้ขึ้น Cybernetics Core นะ กว่าจะขึ้นนะครับผม โอ้โห เกือบห้านาทีเลยนะ อ่ะ บ่อแก๊สเพิ่งจะลง เพิ่งจะสร้างนะฮะ จังหวะนี้ แล้วนี่อะไร Photon Cannon โอเค เข้าใจได้นะ วางไว้ทำแนวป้องกันบ้าน ป้องกันฐานนะฮะ อ่ะ แล้วตรงนี้ Assimilator นะ อืม บ่อแก๊สเพิ่มเติมนะจากฝั่งสีส้มนะ ส่วนสีเหลืองตอนนี้ โอเค ก็เรียกได้ว่ากัน base สามไม่ได้นะ อ่า ตรงนี้ base สอง แล้วเขาไม่ลง creep colony อ่ะ ไม่แบบวางป้อมปืนนะ วางป้อมอ่ะ ไอ้ป้อม creep colony ไอ้ sunken colony อ่ะ ตรงนี้ยังไงเนี่ย เอ้า เข้ามาตอนไหนครับเนี่ย โอ้โห ตายแน่นอนครับ จนมุมซะขนาดนี้นะ ไม่รอดครับผม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อ่ะ Hydralisk มาหรือยังครับ สัก สักตัวหนึ่งยังไม่มานะ ยังไม่เห็นนะ มีแต่ Zergling นะครับ จังหวะนี้ โอเค ฝั่งสีส้ม อ่ะ ยังเล่นเป็น Zealot เหมือนเดิมนะ ตรงนี้มี Zealot อยู่สองคนนะ ยืนอยู่แล้วตัวโมเดลมันก็ถูกโมเดลของ Forge ทับไปนะ จริงๆผมอยากให้เขาแก้เรื่องนี้นะ ตัวโมเดลมันทับกันเนี่ย มันดูตลกเกินไปนะ อ่า เอาจริงๆ ไหนๆก็ remaster แล้วก็แค่ปรับกราฟิกนี่มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ปรับกราฟิกเพิ่มนาฬิกาเข้ามาเลยนะ มีอยู่แค่นี้นะ ที่เห็นหลักๆเลยนะ อ่า อ่ายังไงก็ตามนะ ฝั่งสีส้มตอนนี้ขึ้น Citadel of Adun นะ ตรงนี้เป็น Pylon แล้วก็มี Stargate กำลังมาด้วยนะ ทำไมรีบขึ้น Tech Stargate จัง น่าจะคุณน่าจะขึ้น Tech Gateway เอ่อ น่าจะสร้าง Gateway เพิ่มเติมก่อนนะจังหวะนี้ อืม โอ้โห Templar Archives โอเค อ่า เข้าใจได้นะ เป็นสิ่งก่อสร้างที่ผมว่าตอนนี้คือจำเป็นต้องสร้างแล้ว คือเล่นสู้กับ Zerg เนี่ย ถ้าหากว่ามี Templar Archives แล้วก็ Research Psionic Storm ให้กับตัว High Templar เนี่ยก็ถือว่าดีอยู่นะ Psionic Storm นี่คือตอบโจทย์มากในการเล่นสู้กับฝั่ง Zerg นะฮะ อ่า แต่ที่แน่ๆนะ ข้อเสียของฝั่งสีส้มคือคุณมี production แค่หลังเดียวนะฮะ Gateway มีอยู่แค่หลังเดียวในขณะที่ฝั่งสีเหลืองนี่เขามี Hatchery ตั้งสามฐานนะฮะ เออ นะตรงนี้อ่ะลงเพิ่มเติมด้วยนะ ที่แน่ๆตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่เดินทางมาถึงแล้วนะ แต่ว่าเจาะไม่ได้นะครับ เจอป้อมยิงนะ ตรงนี้อ่ะยิงได้อยู่นะเออระยะพอได้นะ โอเคส่งเข้ามายิงเลยนะตรงนี้ป้อมยิงไม่ถึงโอเคถึงแล้วจังหวะนี้อ่ะแล้วยิงยิงตัวนี้ถึงแต่ทำไมยิงตัวนี้ไม่ถึงยังไงครับยังไม่เข้าใจ อ่ะสีส้มไหมครับ เปิดเป็น Corsair นะครับ อืม ไม่ค่อยโอเคนะเอาจริงๆสีส้มเล่นขัดใจผมมากเลยนะ อ่า จังหวะนี้โอ้โหอ่ะ Gateway นะครับ กว่าจะสร้างเพิ่มได้นะ แล้วก็สร้างเป็นตัว High Templar ออกมานะ ในขณะที่ Psionic Storm ยังไม่มาเลยนะ เออเพิ่งอ่ะเพิ่งจะกด Research มานะครับผม โอ้โห ช้า ช้ามากนะ อันนี้ อ่า ส่วนฝั่งสีเหลืองนะ ตรงนี้สร้างนะครับ Evolution Chamber นะ จะอัพ จะเพิ่มอัปเกรดแล้วนะ ส่วน Hatchery ตรงนี้ก็กำลังจะเสร็จนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงเอ่ย Forge แตกแน่นอนครับ จังหวะนี้ระเบิดบึ้ม เรียบร้อยครับผม ไปแล้วนะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ High Templar ก็ออกมาแล้วนะฮะ Protoss Armor แต่ไม่มี Armor เลยนะ ลด damage ไม่ได้แน่ๆนะ Gateway เพิ่มเติมนะ อ่า จริงๆ จังหวะนี้ฝั่งสีเหลืองนี่สามารถบุกเข้าโจมตีได้นะ ถ้าไม่ติดว่าสีส้มเขาวางป้อมไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระบอกนะฮะ Photon Cannon ห้ากระบอกนะฮะ อ่า บุกเข้ายากอยู่นะ แต่ว่าถ้าเล่นถ้าเล่น tech Lurker นี่น่าจะได้อยู่นะ อ่า จะแปลงร่างเป็น Lurker นะ เพราะว่า Lurker มันยิงไกลกว่าป้อมอยู่แล้วนะ แต่ต้องวางตำแหน่งมันดีๆนะ ซึ่งตอนนี้เลยเนี่ย Missile Attack อัปเกรด Missile Attack กำลังมานะ เพิ่ม damage บวกหนึ่งให้กับตัว Hydralisk นะครับผม ส่วน Zergling นี่ก็ยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีส้มก็อัปเกรดให้กับอาวุธภาคพื้นดินนะ บวกหนึ่งซึ่งเขาอัปเกรดอยู่ไหน อ๋อ อยู่บนนี้นะ นี่ Forge อยู่ข้างบนนะ อ่า แล้วตรงนี้ยังไงส่ง Zergling เข้ามา scout ดูนะ อ่า ฝั่งสีเหลืองก็เข้ามา scout ตรงนี้ด้วยนะ อืม ตอนนี้ฝั่งสีส้มนี่เล่นยากแล้ว นะฮะน่าจะเล่นได้แค่เกมป้องกันแล้วนะฮะ อืม คือถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยฝั่งสีเหลืองเขาจะขยายฐานได้เรื่อยๆนะแล้ว Corsair คุณสร้างมาเนี่ยมันก็แทบไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะ อ่า อันนี้ความเร็วสูงสุดเลยใช่ไหมเนี่ย faster fastest เออนะฮะ อ๋อแสดงว่าผมเผลอไปกดตัว อะไรสักอย่างผมเผลอไปกดปุ่มสักปุ่มหนึ่งที่มัน ลด speed เกมลงนะใช่ไหมน่าจะปุ่มตัว D มั้ง เออใช่นะตัว D จริงๆด้วย อ่า โอเค <laughs> นะฮะประมาณนี้ แล้วยังไงครับฝั่งสีเหลืองอ่าส่ง Overlord เข้ามา scout แล้วก็โดนป้อมยิงนะ supply จะบล็อกไหมครับบล็อกเรียบร้อยนะฮะ ดูที่มุมขวาบนก็ได้นะฮะ อ่ะมาตรงนี้ฝั่งสีเหลืองอย่างไร base สี่นะหนึ่งสองสามสี่โอ้โหมีสี่ base แล้วนะ อย่างเดือดอย่างดุเลยนะฝั่งสีเหลืองตรงนี้เสร็จ เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้นะฮะอืม อันนี้สร้างอะไรสร้างโดรนนะตรงนี้ Corsair ก็ยังคงบินเข้ามา scout อยู่เหมือนเดิมนะอือหือยิงแล้วมัน กระจายนะฮะ Corsair เป็น unit ที่ยิงกระจายนะ Overlord แบบอยู่รวมกันเป็นฝูงนี่คือ เนี่ยโดน damage หมดเลยนะบินหนีนะครับ จริงๆ Corsair ในจริงๆ Corsair เนี่ยเป็น unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Muta นะ Mutalisk นะ อ่าแต่ตอนนี้ฝั่งสีส้มกะจะเข้ามา harass base สี่ไม่ได้นะเจอฝูง Hydra เข้าไปนะครับ โดนยิงตายหมดนะจังหวะนี้อือหือ ไม่รอดนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ว่าไงฮะมีโอ้โหฝูงอุ้ย Zealot มาเป็นฝูงเลยอ่ามี High Templar แต่ High Templar ไม่มีใครคุ้มกัน ยังไงครับจังหวะนี้อ่ะอ่ะยังดีอยู่นะที่ฝั่ง Zerg เข้ามาปะทะกับ Zealot อยู่นะฮะ High Templar เลยรอดตัวไปนะตรงนี้อัปเกรด Ground Armor เพิ่งจะมานะฮะ อ่าเกราะภาคพื้นดินนะฮะ อ่าแล้วตรงนี้ว่ายังไง Assimilator มาแล้วแต่ว่าฝั่งสีส้มนี่เสียเปรียบตรงที่เขามีแค่สอง base นะ Economic นี่คือตามหลังฝั่งสีเหลืองแบบสุดๆเลยนะ สีเหลืองนี่คืออย่างรวยเลยนะสร้างกองทัพมาแป๊บเดียวนี่คือ อย่างเยอะเลยนะอืมคือถ้าปล่อยไว้อีกสักพักนี่น่าจะ supply เต็มนะแต่ว่าที่แน่ตอนนี้ Muta มาแล้วนะ Mutalisk นะฮะ Mutalisk แล้วแต่คนจะออกเสียงนะ ไม่ผิดนะ Muta Muta ก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้โอ้ย Psionic Storm ลงไปเน้นๆนะ Muta ต้องบินหนีแล้วนะจังหวะนี้บินมาตรงนี้ก็โดนอีกนะโอ้โห High Templar เสกฟ้าผ่าใส่ตัวเองแล้วตรงนี้ยังไงครับจับรวมร่างเป็น Archon เลยนะเพราะว่า Energy หมดนะครับผม โอ้โหแล้ว Archon นี้เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Muta ได้ด้วยนะเพราะมันยิงกระจายนะครับแล้วตรงนี้ยังไงครับมี Templar เข้ามาเพิ่มเติมนะ เรียบร้อยโอเค Archon ยังไม่ทันได้เกิดเลยนะครับพังไปแล้วนะตายไปแล้วนะโอ้โห แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยฝั่งสีส้ม Zealot ไหลลงมาเพิ่มเติมนะอย่างเยอะเลยนะ แล้วตรงนี้อุ้ยป้าย Blizzard ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย คนทำ map เขาคิดอะไรอยู่ครับเนี่ยฮัลโหล ไม่ทราบแต่ที่แน่นะฝั่งสีส้มเน้นไปที่ตัว Zealot นะหนักๆเลยนะกว่าจะกด Dragoon มาได้นะ โอ้โห แล้วประเด็นคือฝั่งสีเหลืองเนี่ยตอนนี้เขามี Lurker แล้วนะ Lurker นี่เป็น unit ที่เอาไว้เคลียร์ ตัว Zealot ได้ดีมากเลยนะ อ่า เพราะว่ามันโจมตีกระจายนะ Subterranean Spires นี่ไง damage ยี่สิบ บวกสองนะ คือ damage ก็เยอะอยู่แล้วนะ อัปเกรดนี่ก็อัปเกรดเลเวลแล้ว สองหน่วยเลยนะฮะ ตรงนี้ไหลเข้ามาเพิ่มเติมนะ อือหือ มา harass ตัวเก็บแร่แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองยังดีนะ มี unit คุ้มกันอยู่นะ ก็คือ Hydralisk นะครับ ตรงนี้นะครับ มี Muta บินมานะ อ่า และในขณะเดียวกันฝั่งสีส้มก็ส่ง Zealot ไหลเข้าไปที่ base หลักนะครับผม โอ้ Spire อยู่ตรงนี้ด้วยนะ อือหือ ฝั่ง Zealot กี่คนครับเนี่ย สี่สามคนนะ มารุมถึงตัว Spire นะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่านะ จะพังหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับ Hydra เข้ามา ยังไงครับ จะพังไหมพังไหมพังไหม โอ้โห ไม่พังนะ กันได้นะครับ บุดหวิดมากเลยนะ ตอนนี้ โอ้โห ฝั่งสีส้มดึงมา โจมตี โอเค สุดท้ายก็พังนะ ปิด tech Muta ไปนะครับ เรียบร้อยนะ ต้องสร้าง Spire ใหม่เลยนะ ถ้าคุณจะเล่นอากาศยานนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มี Muta ตั้งหกตัวนะ เนี่ยกระหน่ำใส่ Zealot แป๊บเดียวตายนะ เรียบร้อยครับผม อ่ะ และในขณะเดียวกันนะ ฝั่งสีส้มก็จัดการลง base สามสักทีนะครับผม ลุ้นมาตั้งนานว่าจะเล่นไหมนะ อ่า อ่า วาง base สาม วาง pylon หนึ่งอัน แล้วก็ป้อมห้าป้อมเลยนะ แต่ว่าถ้า pylon แตกนี่คือป้อมทั้งห้านี่คือดับเลยนะฮะ ใช้งานต่อไม่ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ Dragoon ฮะ มาแล้วนะครับผม นึกว่าจะไม่ได้เห็นเสียแล้วนะฮะ อ่า <coughs> ตรงนี้ยังไงครับ Muta แปดตัวนะฮะ บินมาเป็นฝูงเลยนะ แล้วฝั่งสีเหลืองเขาสร้าง Spire ใหม่ไหมเนี่ย มีทราบแต่ที่แน่สร้าง hatch เพิ่มนะฮะ อ่า โอเค ไม่ได้สร้าง Spire จริงๆด้วยนะ อ่า มีการกด Lurker มาเพิ่มเติมนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีเหลือง โอ้โห เข้าไปยากนะฮะ เจอ Dragoon เป็นฝูงนะฮะ ทั้ง Dragoon ทั้งป้อมนะ อ่า ตรงนี้ไหลลงมา แล้วอย่างไร ตรงนี้มายิงนะ โอ้โห อ้าว ลงเป็น Pylon โอเค ถ้าลงเป็น Nexus นี่ก็เสียดายเงินฮะ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองเข้ามาแล้วยังไงครับ จะมายิง High Templar นะฮะ แต่ว่า High Templar จับรวมร่างไปก่อนนะ ตอนนี้ Corsair เข้ามาได้ทันพอดีนะ แต่ Corsair ก็พังไปแล้วนะฮะหนึ่งลำนะครับ เหลืออีกลำหนึ่งนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ Dragoon เข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ ติด body block นะฮะ gateway อย่างเยอะเลยนะครับ อือหือ ตอนนี้ฝั่งสีส้ม โอ้ supply กำลังจะเต็มแล้วนะเนี่ย ในขณะที่ฝั่งสีเหลืองนี่ยังไม่ถึงสองร้อยเลยนะ supply สูงสุดนะ ปกติฝั่ง Zerg นี่จะถึงสองร้อยก่อนเพื่อนแล้วนะฮะ ในเวลาสิบสี่นาทีแล้วนะฮะตอนนี้ อ่า โอ้ Archon มาแล้วนะ ผมชอบ Archon skin เนี้ยมันดู กราฟิกมันดูเท่ดีนะ แต่ที่สำคัญคือมันเปล่งแสงรอบๆตัวด้วยนะ อืม คือมันจะทำให้พื้นที่รอบๆตัวมันนี่ดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะ อืม ไม่ได้สว่างเพราะตัวโมเดลนะ แต่หมายถึงว่าสว่างเพราะตัวเอฟเฟกต์จากตัว เอ่อ จาก mechanic ของ remaster นะ ถ้าเป็น skin classic ก็จะเป็นอย่างนี้นะไม่ได้สร้างความสว่างอะไรเลยนะ แต่นี้ก็สว่างขึ้นมานิดนึงนะ อ่าใช่ไหมผมดูผิดวะไม่น่าจะดูผิดหรอกมั้งอืม อ่ะยังไงก็ตามนะตอนนี้ฝั่งสีส้มนะกรีธาทัพมาแล้วนะดูนะครับเขาอัปเกรดอ่ะมีแค่บวกหนึ่งนะ ในขณะที่ Muta เนี่ยยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะฮะ แต่ว่ากองทัพภาคพื้นดินฝั่งสีเหลืองว่ายังไงครับจังหวะนี้ Hydra บวกหนึ่งนะฮะ Lurker ก็บวกหนึ่งโอเคโอเคอ่ะฝั่งสีเหลืองสร้าง spire ใหม่นะ กำลังมานะสร้างไว้ไหนเอ่ยอ่ะสร้างไว้ณจุดนี้นะครับกำลังมานะแล้วตอนนี้ฝั่งสีส้มมาอย่างใหญ่เลยนะฮะโอ้โห มี Archon นำมาหนึ่งตัวนะแล้วตรงนี้ Hydra อย่างเยอะนะฮะ อืมแล้วในขณะเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ปะทะกันอยู่นะ อ่าฝั่งสีเหลืองผมว่าสีเหลืองต้องดึงกองทัพกลับบ้านนะไม่งั้นเนี่ยจะกันไม่อยู่นะ มี Lurker มี Lurker ก็จริงแต่ว่าฝั่งสีส้มเขามี Observer นะเคลียร์ Lurker อาจตายไปหนึ่งตัวแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โหตอนนี้ฝั่งสีส้มเอากองทัพสีส้มโดนแซนด์วิชนะฮะ โอ้โห Dragoon แตกหมดเลยนะฮะเหลือแต่ Zealot ที่ไหลเข้าไปโอ้เหลือ Dragoon อยู่ตัวหนึ่งนะมี Zealot ไหลเข้าไปในแนวแร่ โจมตีตัวเก็บแร่อ่ะตอนนี้ มาตี Lurker แล้วนะฮะ ตายไปเรียบร้อยนะฮะโอ้โหฝั่งสีส้ม ส่งกองทัพมาอย่างใหญ่แต่ยังเจาะไม่ได้นะจังหวะนี้อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ Zealot นะฮะ อือหือ ยังเจาะไม่เข้านะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มเรียกได้ว่าเสียหายนะครับ อ่าส่ง Observer เข้ามานะจังหวะนี้เนี่ยถ้าว่าสีเหลืองสวนคืนนี่คือสวนได้นะ แต่สีเหลืองเขาก็ไม่สวนนะอ่า รอสร้างกองทัพก่อนนะแต่ว่าถ้ารออย่างนี้ต่อไปเนี่ยฝั่งสีส้มเขาจะสร้าง unit ขึ้นมาเติมนะนี่ High Templar นะมาอย่างเยอะเลยแล้วถ้าคุณสังเกตที่ตัว High Templar นะจะมีแสงสี สีฟ้าเรืองรองออกมานะฮะรอบๆตัวมันนะนี่ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ที่มากับภาค remaster นะอืมถ้าเป็นคลาสสิกจะไม่มีนะเอ๊ะ อยู่ไหนอะ อ๋อนี่ไงนี่ไม่มีนะนี่แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองมาแล้วนะครับโอ้โห Lurker จัดการมุดดินเรียบร้อยครับ จี จี ครับฝั่งสีส้ม เออแต่ก็ไม่แน่นะสีส้มอาจจะกันบ้านได้นะจังหวะนี้ เกมอาจจะพลิกนะครับเพราะว่าเขามี High Templar ตั้งหลายคนนะ เหลืออยู่สาม <laughs> นะครับอุตส่าห์ชมไปนะปะโถเอ้ย ตรงนี้ไงครับป้อมปืนสร้างขึ้นมาเดี๋ยวมันก็พังนะตรงนี้มี Observer เข้ามาด้วยเรียบร้อยครับฝั่งสีส้ม จี จี นะฮะ โอ้โหไม่ไหวนะครับผมฝั่งสีเหลืองเยอะเกินไปนะอย่างที่เห็นเลยนะสรุป ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีเหลืองนะในเวลา สิบหกนาทีห้าสิบแปดวินะครับผม เกมนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะพลิกไปพลิกมานะฮะแต่ว่าช่วงแรกๆนี่จะดู ค่อนข้างยืดเยื้อค่อนข้างน่าเบื่อหน่อยนะฮะอ่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ